ยายที่มันชอบบอกว่ามาคนเดียวมาคนเดียว อันนี้มาคนเดียว ทุกคนตอนนี้เราก็ตั้งใจว่าจะมาดูหนังเรื่อง ซูโทเปีย 2 ซึ่ง เราตั้งใจมาดูกับ ยายที่มันชอบบอกว่ามาคนเดียวมาคนเดียว แต่ว่ามันมากับกู มันมากับฉันดู น้องตุ๊กตาหมีนางนี่น่ารักมากเลย ชิวชิว ชื่อวันนี้ฉันสวยไหม
ไปยืนตรงหมีก่อนแป๊บนึงไหม
นี่แล้วมันก็บอกว่ามันจะมาคนเดียว มันก็เลยให้ฉันเอามายืนตรงนี้ห่างๆมัน มันจะได้ถ่ายรูปใส่กระจกตรงนั้น อันนี้มาคนเดียว มาคนเดียวไม่รู้จักคนนี้ มาดูหนัง แล้วก็เดินหลงแล้ว เป็นไงละมึง หลงอีกแล้ว ไม่ใช่เรามาเข้าตรงโซนด้านหลังโรงหนังหรอ ก็คือที่นี่เป็นเซ็นทรัลลาดพร้าวนะทุกคน แล้วทีนี้แบบก็ไม่เคยมา ก็เลยดูหลงๆ ปกติไปดูอยู่ที่ตรงสยาม แต่วันนี้มาดูที่ลาดพร้าวก็เลยไม่คุ้น นี่เราหาทางเข้าเขามันอยู่ทางนี้เต็มๆ แล้วเราก็มาดูเรื่องนี้ กับกินขนม แล้วก็มาดูเรื่องนี้ แล้วก็มาคนเดียว นี่มาคนเดียว สนุกมาก
ที่สามก็ได้ปะ
เราก็มีผลไม้3อย่างที่เราซื้อมา แตงโม แอปเปิ้ล แล้วก็องุ่น
โอเคมากแต่ว่า
พูดอะไร ก็โยนไหม
แก่ตัวมาก มันบินกลับมาแล้ว จะจับโทรศัพท์ถ่ายรูปก็คงจะ
นี่มันก็แต่ชั่วๆมันสิ
โอ้ยถ้ากูขยับมันจะหนีแล้ว
กินแอปเปิ้ลใช่
มาแล้ว อากาศกลัวแล้วโอ๊ยติดได้แล้ว เอามันไปแล้ว
อันนี้คือองุ่น อุ้ยมัน เอาไปอีกลูก อย่าทะเลาะกันสิลูก เอาไป เอามา ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ5 โมงเย็นแล้ว ที่เรา จะกำลังกลับบ้าน เดี๋ยวจะต้องไปนั่ง BTS ต่อ วันนี้ทั้งวันก็ได้เที่ยวสนุกทุกอย่างตามแผนเลย ที่ซึ่งถึงแม้จะร้อนหน่อยแต่ก็ไม่ได้ร้อนมาก คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ค่อยพูดหน่อย แต่ก็จะถ่ายวิดีโอเก็บไว้ เป็นความทรงจำ แล้วดู ตรงเสื้อฉันตรงนี้ คือมันเลอะน้ำแตงโม คือเราโยนนะโยนแตงโมให้อีกามันกินใช่ไหม แล้วทีนี้มันก็ปีนไปบนต้นไม้บนหัวเรา หลังจากนั้นมันก็ตรงเท้ามันที่มันคาบน้ำแตงโมอ่ะ มันก็มาหกใส่ไหล่เราพอดี ทำคุณบูชาโทษแบบนี้นี่เอง <sighs> เหงื่อออกเยอะเลย